ก็เหมือนไม่อยู่ มีก็เหมือนไม่มี บางคนยังเปรียบเข้าไปอีก ฟังมานะโยมอาตมาฟัง ไอ้ที่มันวิ่งอยู่นะมันยังมีค่า กว่าที่มันเดินอยู่เลย โยมพูดไม่ใช่อาตมาพูดนะไอ้ที่มันวิ่งอยู่นะ มันยังมีค่ากว่าไอ้ที่คนเดินไปเดินมาเห็นหน้าทีไรมันหงุดหงิดในหัวใจ แต่ไอ้ที่วิ่งอยู่นะ มันยังมีประโยชน์พอได้เห่าโน่นนี่นั่น พอได้เป็นเพื่อนแต่ไอ้ที่มันเดินอยู่ไม่ได้เป็นเพื่อนเลย ทุกข์อีกเจอทีไรทุกทุกที อย่างนี้มีไหมโยมมี ฉะนั้นคำว่าประดับไว้ในโลกาฝากโยมทุกท่าน ปฏิบัติธรรมไปทำบุญทุกที่ที่เขามี ไปปฏิบัติธรรมทุกแห่งที่ครูบาอาจารย์ แต่ลืมปฏิบัติที่ใจ กบเฒ่า นั่งเฝ้ากอบัว เราไปฟังธรรมะหลวงปู่ชานะจะมีเรื่องนี้แหละ กบเฒ่านั่งเฝ้ากอบัว คือไม่เห็นอะไรเลย ดอกบัวมันจะบานสะพรั่ง เมื่อรับอารมณ์ดอกบัวมันจะเป็นยังไงไม่เคยเห็นเลยเพราะมันอยู่ข้างล่าง มันอยู่แต่กอบัวไม่เคยออกมาดูว่า พ้นน้ำมันคืออะไร พ้นน้ำมันสวยงามไหม ไม่เคย เพราะเหตุนี้เลยโยม คำว่า วันนี้ เลยให้ธรรมะโยมเป็นข้อคิดว่า ประดับไว้ในโลกา ตอนที่เราไปงานนะโยม ทุกคนเนี่ยคงได้ฟัง และ วันหนึ่งเราจะไม่ได้ฟังคำนี้เพราะ คนอื่นก็ฟังแทน
จงรับ
ตอนนี้
ซึ่งภัตตาหา
กำลังอ่อนอัวครับผม
ร
บรรยากาศ
ปัจจัยไทยธรรม
มันกำลังตำบักหุ่งครับพี่น้อง
พร้อมด้วยเครื่องบริวาร
พี่น้องบ้านโนนโพธิ์ครับ
ทั้งหลายเหล่านี้
มื้อนี้ตักบาตรมื้อสุดท้ายครับ
เพื่อประโย
งาน
ชน์
ปริวา
เพื่อความสุข
สกรรมวัดเก่าโนนยาง บ้านโนนโพอำเภอเมืองอำนาจเจริญครับ
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติมิตรทั้งหลาย
กำลังตำบักหุ่งครับ
แก่บิดามารดา ปู่ย่าตายาย ผู้มีพระคุณทั้งหลาย
มีหอดผู้ซอยพร้อมเนี่ย <laughs> ผู้ซอยตำ
เทวดาอารักษ์ทั้งหลาย เปรตอสุรกายทั้งหลาย เจ้าที่เจ้าทาง
โอ้ สุดยอดครับสุดยอด <laughs>
เจ้ากรรมนายเว ร สรรพสัตว์ทั้งหลาย ถ้าท่านตกทุกข์ ขอให้พ้นจากความทุกข์ ถ้ามีความสุข
บรรยากาศตำบักหุ่ง
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
โอ้แดดฮ้อนแดดฮ้อนแดดฮ้อนเข้าฮ่มเข้าฮ่ม
ตลอดกาลนานเทอญ นิพพานา
ป๊าดมื้อสุดท้ายคือล้นหลายเนาะมื้อนี้
ปัจจโยโห
<laughs>
ตุ
เออ
ไปยกไป
คักขนาดครับ
เอาซ่อนใส่สองอันนะซ่อนใส่สองอันเด้อ
ไป
กระถินห้วยนายแน่
กฐินเสร็จแล้วกฐิน โอ้ห้อยหน้าห้อยหน้าโรยหน้า คนละฝั่งคนละฝั่งโอ้
อีก เฮ้ยอีได้หลายลูก
อีกสองผ้า <laughs> อย่าลืมตักขึ้นไปข้างบนนำเด้อล่ะ
ที่
<laughs> บ่ไปถวายแล้วเขาจั่งตักขึ้นไปก็ได้ตำบักหุ่งบ่ยากดอก บรรยากาศ
วันนี้เราก็ได้รับผ้าดองเปล่า
บ่เอาเข้าไปในเต็นท์เพิ่นก่อน <laughs> บรรยากาศอาจจะอ่วนๆแหน่จักหน่อยมันร้อนแดด
อนุโมทนา
ปีใหม่ยังคือร้อนแท้ <laughs>
อาจารย์พระครู ปริยัติวีรพร
ปีบ่หนาวเนาะ อันนี้รถสร้างบารมีธรรมครับ
ถาวร
<laughs>
วันนี้ได้มา
อาจจะเก่าแหน่จักหน่อยครับ
โยมป่าบุญเพ็ญ
<laughs>
เป็นอยู่
มื้อสุดท้ายล่ะ
เปิดได้ผ้าตำหอด6 ทุ่ม
โอ้ยตำคักแน่แท้
ที่ไว้ประดับไว้ใน
<laughs> บรรยากาศครับผมอาจสิ
เป็นได้เหรียญ ทองนะ
ร้อนร้อน
เพิ่นเองตั้งแต่พุ่นละตอนนี้เพิ่นก็ยังเป็นวัยรุ่นอยู่แต่ว่าเป็นวัยรุ่นตอนปลาย
ยายเอาผ้าไม่พอจะคืนเลยหนู
ตอนปลายละ
โอ้ยฮ้อนแดดฮ้อนแดดฮ้อนแดด
ก็มาได้อนุโมทนาเพิ่นซื้อรถถวายวัด หนึ่งคัน ก็ถือว่าประดับไว้เด้
อันนี้ซุ่มคุณนาย <laughs> เขาว่าเล่นซื่อๆได้อล่ะ
มีโล บ่ได้มีตั้งแต่อยู่ในแผ่นหลายสิ
แม่นบ่โอ้
ยังมันมีโล
อันนี้ซุ่มคุณนายนะครับเด้อเนี่ย
ประจำ ก็ถือว่าเป็นคนกลาง
<laughs> บรรยากาศ
นั่นแหละครับมันก็จะจังหน่อยมันสิเลื่อนหายไปแล้วเรื่องเทียมันก็คือมือมันเป็นสังคมกะเอียงก็ก้มหน้า กดแต่เฟซกดแต่ไลน์ <laughs> แต่ว่ามันก็ เฮาก็ต้องรักษาไว้นะครับคุณพ่อคุณแม่เฮาให้ลูกให้หลานเฮาได้ดูได้ถ้าเฮาบ่รักษาไว้แบบนี้ก็สิหายไป นะครับขอบคุณเด้อครับอาจารย์บัวเกษตรนะครับ <laughs> มาวันสุดท้ายเนาะมาเอาบุญคักๆเลยตัวนี้ครับหมู่เพิ่นเอา8มื้อมาเอามื้อเดียวเก้าวันที่เก้าคุณแม่บัวศูนย์วิจัยนะครับอันนี้เพิ่นก็สายบุญนะครับบ่ลืมบ้านโนนโพ ที่เป็น อะไรกรรมนานท่านหนึ่งนะครับมันเกษตรศูนย์วิจัยนะครับผู้เพิ่นพ่อแพ่แว่อยู่นี่ละว่าแล่นปูสารแล่นรับพี่น้องนะครับพ่อใหญ่เอ้ยเริ่มเอิ้นซื้อพ่อใหญ่ขอโทษขออภัย <laughs> คุณขจรจิตนวลผิวนะครับอันนี้ก็ขอบคุณที่เพิ่นเป็นกับบำนาญมานะครับเพิ่นก็มาซอยพระคุณเจ้าปูสาดปูเสือต้อนรับพี่น้องแล่นนั่นแล่นนี่ นะครับ สำหรับผมก็มีแต่ใส่แต่เสียงวาจาครับ อันนี้ก็ซอยกันบ่ได้ทางหนึ่งก็ได้ทางหนึ่ง คือพระคุณเจ้าเพิ่นว่าล่ะ คนเฮามีสามองค์ประกอบ มีคือกาย กำลังกาย กำลังวาจา กายวาจาใจ ผมใส่วาจา กำลังกายก็หลายนะครับ คุณพ่อประเชิญ สวงสะเหลา บักกะทายกพ่อบ้านพ่อกัน ท่านผู้ช่วย อบต. กำนันตุง กิรติการ วุฒพักษ์นะครับ ผู้ใหญ่บ้านประสิทธิ์ เกิดสันเทีย พร้อมทีมงานนะครับ มื้อนี้ก็สิมารอรับฟังท่านเจ้าหน้าที่เกษตร แต่ว่าเคยเป็น อบต. เดี๋ยวนี้ผันตัวมาเป็นเกษตรนะครับ ให้เพิ่นได้พูดคุยกับพี่กับน้องจักหน่อยครับ อันนี้ก็ถือเป็นวิทยากรหลักของ อบต. โนนโพธิ์ มื้อนี้ก็ขอเรียนเชิญท่านเกษตรนะครับ ได้พูดคุยกับพี่น้องนะ โอเคครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณทางท่านมรรคทายกนะครับ ทางท่าน ผอ. สิริชัย รัตนศรีนะครับ วันนี้ก็มีญาติโยมหลายๆ หมู่บ้านนะครับ มาร่วมทำบุญตักบาตรนะครับ ในงานปฏิบัติธรรมปริวาสกรรมของวัดเก่าโนนยางนะครับ ได้หลายหมู่บ้านนะครับ อย่างที่รายนาม ทางบ้านโพธิ์ศิลา หมู่ 4 หมู่ 8 หมู่ 11 นะครับ ทางบ้านเชือก ตำบลนาจิกนะครับ ทางบ้านนาว่านะครับ บ้านดงสว่าง บ้านบอบุนะครับ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรจังหวัดอำนาจเจริญ บ้านดอนแดงนะครับ วัดป่าติ้ว ตำบลกุดประดู่นะครับ วัดกุดประดู่นะครับ ตำบลกุดประดู่ วัดวังแคน ตำบลกุดประดู่นะครับ มาจากอำนาจเจริญ โรงกลึงกอเจริญนะครับ สวนชลเทพนะครับ บ้านโคกกอกนะครับ บ้านพักนะครับ บ้านพัฒนานะครับ บ้านโคกพัฒนานะครับ วัดขอโทษขออภัยด้วยที่ไม่ได้เอ่ยนามนะครับ วันนี้ในขณะนี้ทางพระเดชพระคุณท่านพระครูสิริสมาจารคุณ เจ้าคณะอำเภอเมืองอำนาจเจริญ พร้อมทั้งพระเถระนุเถระนะครับ พร้อมทั้งแม่ชีแม่ขาวนะครับ ก็กำลังออกบิณฑบาตนะครับ ให้ญาติโยมใส่บาตรนะครับ ได้ถวายภัตตาหารเพลนะครับ พิธีสงฆ์เมื่อสักครู่ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะครับ พระพุทธังอาราธนานะครับ พระพุทธเจ้าเปิดโลกนะครับ พระธัมมังอาราธนา พระพุทธเจ้าเปิดโลก พระสังฆังอาราธนา พระพุทธเจ้าเปิดโลก นะเปิดบุญ โมเปิดบารมี พุทธเปิดวาสนา ทาเปิดจิตนะครับ ยะเปิดธรรม เปิดโลก เปิดจิตนะครับ ครอบจักรวาลนะครับ ด้วยนะโมพุทธายะนะครับ ซึ่งวันนี้ได้หลายหมู่บ้านก็ได้มาร่วมทำบุญอยู่ในขณะนี้นะครับ ทางคณะเจ้าภาพก็กราบขอบพระคุณทางผู้นำแต่ละหมู่บ้านที่นำพาญาติโยมมาร่วมกันทำบุญใส่บาตรนะครับ ขออำนาจบารมีของพระพุทธนะครับ ของพระรัตนตรัยนะครับ โปรดเชื่อมโยงบุญบารมี
มื้อสุดท้ายแล้ว ปีหน้าว่ากันใหม่เด้อ
สู่ตัวญาติพี่น้องที่มาร่วมทำบุญในวันนี้
บรรยากาศครับผม มื้อนี้ตักบาตรมื้อสุดท้ายครับ 14 มกราคม 67 ครับผม
นะครับ เมตตาบารมี
ผ่าน 66 มาแล้ว
ปัญญาบารมี วาสนาบารมี ฌานบารมี ญาณบารมีนะครับ ทุกภพทุกชาติของ
บรรยากาศครับ
พ่อแม่พี่น้องนะครับ
วันสุดท้ายอาจจะเยอะหน่อยนะครับผม
เจริญในศีล เจริญในธรรมนะครับ มั่งมีทรัพย์สมบัตินะครับ ในขณะนี้นะครับ ทางพระเดชพระคุณท่านก็กำลังนะครับ ให้ญาติโยมนะครับ ได้ใส่บาตรนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 14 นะครับ มกราคม 2567 นะครับ วันนี้มากหน้าหลายตาญาติพี่น้องนะครับ ก็หลายๆ หมู่บ้านอย่างที่ผมได้เอ่ยนาม บางหมู่บ้านไม่ได้เอ่ยนามก็ขอโทษขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับตอนเย็นนะครับ ก็จะมีการทำวัตรเย็น ซึ่งตอนเย็นนั้นนะครับ เราได้รับเกียรติจากทางท่านนายอำเภอเมืองอำนาจเจริญ และปลัดอาวุโสนะครับ พร้อมทีมงานข้าราชการ พร้อมทั้งฝ่ายปกครองนะครับ ท่านจะมาร่วมเป็นเจ้าภาพในการถวายน้ำปานะนะครับ แด่พระคุณเจ้า แด่แม่ชีที่ปฏิบัติธรรมในงานปริวาสกรรมของวัดเก่าโนนยางนะครับ ก็ในเวลา 17 นาฬิกานะครับ ก็เรียนเชิญญาติโยมทุกๆ ท่านด้วยนะครับ โดยเฉพาะหมู่ที่ 3 และหมู่ที่ 9 นะครับ ซึ่งท่านมาปฏิบัติธรรมนะครับ ซึ่งท่านมาทำวัตรเย็นอยู่เป็นประจำนะครับ ตอนเย็นก็เรียนเชิญอีกครั้ง
เบิดงานครับ
นะครับ เพราะว่า
เครื่องเสียงเขาไปต่อบ่ได้ครับ เครื่องเสียงเข้าโกดังครับ
พร้อมทั้ง ป.อาวุโส
พักผ่อนร่างกายครับ
ข้าราชการพนักงาน พร้อมทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านของตำบลโนนโพธิ์ของเรานะครับ ทั้งฝ่ายปกครองและฝ่ายท้องที่นะครับ ทางท่านนายอำเภอเมืองเป็นเจ้าภาพในการถวายน้ำปานะในช่วงตอนเย็นเวลา 17 นาฬิกานะครับ ก็เรียนเชิญทุกๆ ท่านด้วยนะครับ
บรรยากาศครับผม
สำหรับ
มื้อสุดท้ายก็
หลายๆ ท่านนะครับ
เยอะส่ำเก่าครับ
ที่มาร่วมทำบุญในวันนี้นะครับ ขอบุญกุศลนะครับ จงนำพาให้ท่านและครอบครัวนะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ
บ่ได้ถ่ายรูปครับ
ซึ่งผมเชื่อ
บ่ถ่ายรูปดอก
ท่านมาทำบุญในวันนี้เพื่ออุทิศบุญกุศลให้กับ
อันนี้ผู้รักษาการวัดโพธิ์ศิลาครับ
ท่านข้าพเจ้านะครับ พร้อมทั้งบรรพบุรุษนะครับ บิดามารดา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์
อนาคตเป็นเจ้าอาวาส
ผู้มีพระคุณ ญาติสนิทมิตรสหาย พร้อมทั้งเจ้ากรรมนายเวร เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าแม่ธรณี
บรรยากาศครับผม
ผีบ้านผีเรือน ที่อาศัยอยู่ของข้าพเจ้านะครับ พร้อมทั้งสัมภเวสีต่างๆ
เฮาบ่เคยถ่าย
และสรรพสัตว์น้อยใหญ่ทั้งปวง
ถ่ายรูปครับ ถ่ายแต่วิดีโอครับ มื้อนี้
ขอให้ท่านทั้งหลายนะครับ จงอนุโมทนา
บรรยากาศ
บุญกุศลในครั้งนี้ จงได้รับ
วันสุดท้ายแล้ว
โดยพร้อมหน้า
ไปกวนแม่ยายไข่กัน
นะครับ ท่านไหนที่มีทุกข์ขอให้พ้นทุกข์นะครับ ท่านไหนที่มีสุข ขอให้มีความสุขยิ่งๆ ขึ้นไปนะครับ ในทุกที่
ใส่แมสคือแท้
นะครับ วันนี้ก็ทาง พระคุณท่าน ท่านก็ได้ให้คติธรรมนะครับ ในหลายๆ อย่าง
วันสุดท้ายครับ
ผมเชื่อแน่เหลือเกินว่าคนที่มาร่วมนะครับทำบุญในวันนี้นะครับ ก็คงจะได้คติธรรมไปเพื่อนำไปปฏิบัตินะครับ ให้กับครอบครัวตนเองนะครับ ได้นะครับ อยู่ในศีลกินในธรรม อย่างที่พุทธองค์ท่านบอกว่า สูงต่ำอยู่ที่ทำตัว
คือเห็นหน้าบูดแท้นี่
อยู่ที่ตัวทำ
แก๊งนี้นิดหน่อยครับผม
เพราะว่าพระท่านนั้นมีศีล
หน่อยซื่อๆ ดอก ตัวใหญ่อยู่
ศีลต้องอยู่ที่ตัวเรา ถ้าคนเราไม่มีศีลไม่มีธรรม ชีวิตก็จะไม่เจริญรุ่งเรืองนะครับ ชีวิตก็ไม่มีวันเจริญรุ่งเรือง นั้นเราต้องมีศีลและธรรมอยู่ในตนเองนะครับ เพื่อทำตัวนะครับให้เป็นแบบอย่างที่ดี
โอ้ย ตรงนี้คือมีหมา
นะครับ ให้กับลูกๆ นะครับ ให้
จบคลิปไว้ส่ำนี้แหละครับผม ปีหน้าเจอกันใหม่
นะครับ ถือว่าเป็นบุญ
ลืมถ่ายแม่ขาวครับผม
นะครับ ที่ร่วมกันถวายข้าวต้ม
ลืมถ่ายแม่ขาวครับวันนี้
นะครับ พร้อมทั้งข้าวยา
วันนี้แม่ขาวประมาณ
ของแต่ละวัน
เยอะอยู่ เยอะอยู่
ครับ ก็ขอบคุณท่านนะครับ
มือถ่ายครับ ถ่ายหมดตัวไปก่อน
ในชีวิตการงาน ให้ท่านเจริญรุ่งเรืองนะครับ
โอ้ คือยิ้มไปเปื่อยเนาะ คือจั่งคนถืกเลขแท้เนาะ
เป็นสุขนะครับ ผู้มีเกียรติและผู้มีใจบุญสุนทรที่เคารพครับ
บรรยากาศครับผม
นะครับ
มื้อสุดท้ายละ อ้วนๆ จักหน่อย โอ้ คือหน้าบูดแท้นี่ บ่ถืกเลขบ่เหรอ อ้วนอัว อ้วนอัว
ทางแม่ขาว
โอ้ย กวนแม่ยายไข่ต่อ คือหน้าบูดแท้ เมื่อยบ่ เออ เมื่อยบ่ หรือจั่งใด ฮะ ถ่ายคลิป ถ่ายคลิป ค่อยไปลงยูทูบไว้
ขาวแม่ชี
เออ แม่น มีผู้เดียวบ่นั้นโพ
นะครับ ก็วันนี้มา
นี่ ถ่ายไปแล้ว ถ่ายไปแล้ว
ความดีใจ
บรรยากาศครับผม
คณะกรรมการ
มื้อนี้อบอุ่นครับ อบอุ่น พี่น้องมาหลายครับ
สำหรับปัจจัยที่ท่านได้ถวายนะครับ ก็
พี่น้องคนมาตักบาตรหลายครับมื้อนี้
เราก็จะไปบูรณะปฏิสังขรณ์วัดบ้านโนนโพธิ์นะครับ และไปบูรณะปฏิสังขรณ์สถานที่แห่งนี้
ใส่ชุดสวยๆ ครับมื้อนี้
นะครับ ซึ่งทาง
ใส่ผ้าถุงครับ
ท่านพระครูสิริสมจารคุณเจ้าคณะอำเภอเมืองอำนาจเจริญนะครับ
ผ้าเวียง
พร้อมทั้งทีมงานพระอาจารย์เลขานะครับ และพระคุณเจ้าวัดโนนโพธิ์ทุกรูปนะครับ ท่านก็พาญาติโยมนะครับ ร่วมกันปฏิบัติธรรมนะครับ ในช่วงนี้แหละครับ เป็นประจำทุกปีทุกปีนะครับ ปีนี้
บ่มีหยังดอก ข้อยถ่ายคลิปซื่อๆ
เช่นเดียวกันนะครับ ขอบคุณทางแม่ครัว
นะครับ บรรยากาศครับผม ที่ตักบาตรมื้อนี้
ช่วยกัน
มื้อสุดท้ายครับ มื้ออื่นบ่มีแล้ว
อาหารที่
มื้ออื่นกลับบ้านไผกลับบ้านมันนะครับผม
นะครับ ขอบคุณทุกๆ หมู่บ้านญาติโยมผู้มีใจบุญสุนทานทุกหมู่บ้าน
บรรยากาศ
นะครับที่ท่านได้ร่วมกันนำภัตตาหาร
โอ้ย แดดฮ้อน
นำอาหาร
ว่าผู้ชายคือหล่นแท้
แด่พระคุณเจ้า ในขณะนี้เราก็ยังใส่บาตรยังไม่เสร็จนะครับ ใส่บาตรยังไม่เสร็จนะครับ ก็
ใกล้จะเสร็จแล้ว
พระคุณเจ้าก็กำลังพิจารณาอาหารอยู่นะครับ พร้อมทั้ง
ไปถ่ายจานแฝดกันนะ
นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ถ้าท่านทำบุญเสร็จก็ขอให้ท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ ถึงที่หมายปลายทาง
บ่ถืกเลขบ่
โดยสวัสดิภาพนะครับ บุญกุศล